นี่ถึงขนาดพากันเข้ามาอยู่ในบ้าน มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ถ้ามันจะเป็นอะไรไปอ่ะหึ
เปิ้ลทำเป็นหมดทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง
ฮัลโหล อ้าวถึงแล้วเหรอ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวไปรับ อืม อ่าเชิญจ้านี่นั่งนี่เลยจ้ะ อืม อ่า เออฝ้าย คนนี้เนี่ย ชื่อเปิ้ล ต่อไปนี้เนี่ยเปิ้ลก็จะมาอยู่กับเรานะ
สวัสดีค่ะพี่ฝ้าย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่ถึงขนาดพากันเข้ามาอยู่ในบ้าน มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
แหม ก็พี่ชายของเปิ้ลนะเขาไปทำงานต่างจังหวัด อีกอย่างเนี่ยแถวบ้านเปิ้ลน่ะคนเสพยาก็เยอะคนดมกาวก็เยอะ จะให้เปิ้ลเขาไปอยู่แถวนั้นลำพังเนี่ยมันก็อันตรายไปหน่อย
ก็เลยต้องให้มันเข้ามาอยู่ร่วมบ้านกับฝ้ายอย่างนั้นเหรอ
ถ้ามันจะเป็นอะไรไปอ่ะหึ เปิ้ลเขาก็ทำงานบ้านเป็นทำกับข้าวเป็น อีกอย่างนะ ฝ้ายก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วย
ใช่ค่ะพี่ฝ้าย เปิ้ลทำเป็นหมดทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง เปิ้ลก็เก่งพอตัวนะคะ ใช่ไหมคะพี่ดีม
อืมพูดสิ เอางี้เดี๋ยวพี่ว่านะ เราไปดูห้องของเปิ้ลดีกว่าพี่จัดไปให้เรียบร้อยแล้ว ไป
ค่ะ
มาจ้ะ
กับข้าวยังไม่เสร็จเหรอคะพี่ฝ้าย เนี่ย มันหิวไส้จะขาดอยู่แล้วนะคะ ส่วนพี่ดีมเองอ่ะ ก็คงจะหิวมากเหมือนกันอ่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเราสองคนจัดหนักกันทั้งคืนเลยค่ะ
ถ้าไม่คิดจะช่วยอะไรอ่ะก็ออกไป มันเกะกะฉัน
เอ่อ เช้านี้มีอะไรกินเหรอคะ ไม่มีไข่ลวกเหรอคะ พี่ดีมอ่ะเขาน่าจะอยากได้ไข่ลวกนะคะ จะได้บำรุงร่างกาย
ออกไป
ทำไมเหรอคะ ทนฟังไม่ได้เหรอคะ ทนฟังว่าผัวตัวเองเวลาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอ่ะเขามีความสุขมากขนาดไหน จะบอกอะไรให้นะคะ พี่ดีมอ่ะเขามีความสุขมากเวลาอยู่กับฉัน
ฉันบอกให้ออกไปไง
นี่แกกล้าผลักฉันเหรอ ฮะ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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  อะไรกันวะเนี่ย
พี่ดีมมันเจ็บไปหมดเลยอะค่ะเนี่ยดูสิ น้อยเลยอะ
เป็นไรมากไหมเปิ้ล
เจ็บมากเลยค่ะ
ฝ้ายไปทำเปิ้ลเขาทำไมเขาทำอะไรให้คุณวะ
ก็ป้าน่ะเขาเป็นคนเข้ามาหา
คือเปิ้ลแค่อยากจะเข้าไปช่วยพี่ฝ้ายเตรียมอาหารเช้าอะค่ะพี่ดีมแล้วคราวเนี้ยพี่ฝ้ายอะก็ไล่เปิ้ลเหมือนหมูเหมือนหมาเลยค่ะแล้วก็ผลักเปิ้ลอย่างที่พี่ดีมเห็นน่ะ
ฝ้าย
เจ็บมาก
มันจะมากไปแล้วนะ ฮะ คุณทำเกินไปแล้วมีอะไรทำไมไม่ค่อยพูดค่อยจากันทำไมต้องลงมือกันด้วยขอโทษคนนี้เลย
นี่ดีมพูดอะไรนะ
ดิมบอกให้ฝ้ายขอโทษเปิ้ลเรื่องนี้ฝ้ายผิดนะเว้ย
ฝ้ายไม่ขอโทษ เพราะฝ้ายไม่ใช่คนผิด คนที่ผิดอ่ะก็คือดีม ถ้าดีมอยากจะอยู่กับมันสองคนมากนะ ก็เชิญอยู่กันไป ฝ้ายจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว
ฝ้ายกลับมาก่อนฝ้าย
พี่ดีมไม่ต้องไปยุ่งเขาค่ะพี่ดีมเปิ้ลเจ็บไปหมดเลยพี่ดีมดูสิเนี่ย
ฝ้าย ไหนดูดิ
เนี่ยเจ็บตรงเนี้ย
แรงเลยเนี่ย
ค่ะเจ็บมากเลยด้วย
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อืม
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ดีมที่พามาเลี้ยงอาหารอร่อยๆอะค่ะ
อืม จ้ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ดีมจะพาไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องวันนี้นะถ้าเปิ้ลอยากได้อะไรนะพี่ซื้อให้หมดทุกอย่าง
จริงนะคะ
อืม
เอ่อพี่ดีมคะ คือเย็นนี้เปิ้ลต้องไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะ
อืม
เป็นเพื่อนที่สนิทมากด้วยสนิทกันตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วทีนี้เปิ้ลยังไม่มีชุดสวยๆใส่เลยอะค่ะ
อืมเอางี้ เดี๋ยวตอนที่เราไปห้างนะ เปิ้ลอยากได้ชุดอะไรหรูแค่ไหนเปิ้ลซื้อเลยพี่ซื้อให้ทุกชุด
จริงนะคะ
จริงสิจ๊ะ
โอ้ยพี่ดีมใจดีจังเลยอะ
<laughs> โอเคถ้างั้นรอตรงนี้พี่ไปเอารถมารับนะ
ได้ค่ะ ใจดีจัง เฮ้ย พี่ดีม
คนไข้อาจจะเดินไม่ได้สักระยะนะครับ เนื่องจากอวัยวะส่วนล่างของคนไข้ ใช้การไม่ได้ ผมอยากให้คุณช่วยดูแลคนไข้และให้กำลังใจเขานะครับ
ทำไมฉันจะต้องมานั่งทนดูแลคนพิการแบบนี้ด้วยวะ น่าเบื่อชะมัดเลยว่ะ
อ้าว เปิ้ล เปิ้ล พี่หิวอ่ะหาอะไรพี่กินหน่อยสิ เปิ้ล พี่หิวหาอะไรกินหน่อย
หิวเหรอ หิวก็หากินเองดิ
เอ้า ทำไม เปิ้ลพูดกับพี่แบบเนี้ย
จะบอกอะไรให้นะ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ ที่จะต้องให้ฉันมานั่งดูแลคนพิการแบบแก ฉันยังสาวยังสวย ชีวิตฉันน่ะยังมีอนาคต ฉันยังต้องเจอใครอีกมากมาย ฉันไม่เอาหรอกมันต้องมานั่งดูแลคนพิการแบบเนี้ยเว้ย
เปิ้ลเดี๋ยวก่อนดิ
อยู่คนเดียวไปเถอะ
เปิ้ล เปิ้ลกลับมาก่อนดิ เปิ้ล ไม่ ไฟ ไฟ ไฟกลับมาหาดิหมอ แล้ว ไฟรู้ได้ไงว่า ว่าดิมอยู่ที่เนี่ย
พอดีว่าเปิ้ลเขาบอกฝ้ายฝ้ายก็เลยมาเยี่ยมดีม แล้วนี่เปิ้ลไปไหนล่ะ
มันทิ้งดีไหมเล่า ฝ้าย ดิมขอโทษนะ ดิมสำนึกผิดแล้วอ่ะ ดิมรู้แล้วว่า ใครที่รักดิมจริงอ่ะ <laughs> ขอบคุณฝ้ายนะที่ ที่กลับมาหาดิมอ่ะ ขอบคุณนะ
เปล่าหรอก ฝ้ายไม่ได้กลับมาหาดีม ฝ้ายแค่แวะเอาข้าวมาให้ดีม แล้วก็มาดูสภาพดีมด้วย แต่พอฝ้ายได้มาเห็นสภาพดีมแล้วอะ ฝ้ายก็ไม่แปลกใจหรอกนะที่ดีมต้องเจออะไรแบบนี้ นี่มันคงเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตดีมแล้วสินะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีมเป็นคนเลือกเอง ดีมก็ต้องยอมรับกับผลกรรมนี้ให้ได้ ผู้ชายอย่างดีมอะ เหมาะสมแล้วแหละ ที่ต้องเจออะไรแบบนี้ ฝ้ายขอตัวก่อนนะ
ฝ้าย ฝ้ายเดี๋ยวก่อน ฝ้าย ฝ้ายกลับมาก่อน ฝ้าย ฝ้าย โอ้ยฝ้าย